ป้ายุ้ยใช้พุทราจีนอบแห้ง 300 กรัม และเขาก็จะคว้านเมล็ดออกให้เราเลย ซึ่งตลาดนครปฐมขายกิโลกรัมละ 80 บาท และเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าเนื้อพุทราจีนที่เขาอบแห้งแล้ว มีลักษณะยังไง เราจะเห็นนะคะว่าเนื้อพุทรามีลักษณะแห้ง แต่ป้ายุ้ยจะมีวิธีแช่ที่ใช้เวลาไม่นานที่จะทำให้เนื้อพุทราฟูและนุ่มได้ไวค่ะ อันดับแรกเราต้องล้างน้ำทำความสะอาดพุทราเอาฝุ่นออกนะคะ น้ำแรกน่ะเราจะเห็นเลยนะคะว่ามันมีฝุ่นเยอะ เราจะล้างละลายน้ำให้ฝุ่นออกหมดค่ะ ป้ายุ้ยจะใช้น้ำร้อนจัด คือเราต้มน้ำให้เดือดจัดอย่างนี้เลยนะคะ ใช้แช่พุทราจีนค่ะ ซึ่งเราใช้น้ำร้อนอย่างนี้ ก็จะทำให้พุทรานุ่มได้ภายใน1ชั่วโมงค่ะ เอาน้ำร้อนเทลงแช่พุทราจีนเลยค่ะ แช่ให้ท่วม เราจะสังเกตนะคะว่าพุทราจีนไม่จมน้ำ เพราะว่าเขาเบา ตรงนี้เราไม่ต้องกังวล พุทราก็จะนุ่มเสมอกัน แล้วเราจะแช่เป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ ป้ายุ้ยเคยแช่ถึง2ชั่วโมง ก็จะเนื้อพุทราก็จะพองแล้วก็พองสวยดี แต่ว่าเวลาเราไปเชื่อมเนี่ย มันจะเละง่าย และที่สำคัญนะคะ เราต้องหาอะไรปิดกะละมังที่เราใช้แช่ไว้ด้วย เพื่อให้กักความร้อนไว้นะคะ1ชั่วโมงผ่านไปแล้วเรามาดูพุทรากัน จะเห็นว่าเนื้อพุทราตึงคือเขาพองขึ้น และเดี๋ยวเราลองดูเนื้อข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ เราลองฉีกดูกัน จะเห็นนะคะว่าเนื้อพุทราฟูขึ้นมา เห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วเราลองเทียบกับเนื้อ ก่อนที่เราจะแช่ จะเห็นเลยว่า มันฟูเห็นได้ชัดเจนแล้วก็นุ่มค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกลูกหนึ่งก็ได้ค่ะ ว่ามันจะ นุ่มเสมอกันไหม ซึ่งป้ายุ้ยเคยทำหลายครั้งแล้ว ก็คือจะนุ่มเสมอกัน แต่จะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเห็นว่าเนื้อมัน นุ่มฟู น่ะเอาช้อนตักได้สบายเลยค่ะ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ก็คือจากการที่เราใช้น้ำร้อน น้ำร้อนคือน้ำร้อนแบบคือต้มเดือด แช่นะคะ แล้วการที่ พุทรามีลักษณะ เนื้อนุ่ม อย่างนี้จะทำให้เวลาไปเชื่อมน่ะ น้ำตาลสามารถ ซึมเข้าเนื้อข้างในได้ดีนะคะ ป้ายุ้ยจะเอาพุทรานี้ ไปเชื่อมเลยนะคะ พร้อมกับน้ำที่ แช่ด้วยเพราะว่าน้ำตรงเนี้ย สะอาดเพราะว่าเราล้างไปหลายๆรอบแล้ว ฝุ่นไม่มีออกมาแล้วก็ เสียดายน้ำที่แช่เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวอ่อนๆของพุทราจีนด้วยค่ะ ปริมาณน้ำตาลทรายที่เราใช้เชื่อม จาก เนื้อพุทราจีน 300 กรัม ป้ายุ้ยก็จะใช้น้ำตาลทราย 240 กรัมนะคะ ซึ่ง มันเป็นสัดส่วนนะคะ ก็คือป้ายุ้ยเทียบก็คือ พุทราจีน 100 กรัม จะใช้น้ำตาลทราย 80 กรัม ถ้าเพื่อนๆเชื่อมในปริมาณที่ไม่ใช่ 3 ขีดหรือ 300 กรัมน่ะ ก็เทียบตามสัดส่วนนี้นะคะ แล้วน้ำตาลทรายเราจะแบ่งออกมานะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ อันเนี้ย เราจะใช้เพื่อที่เราจะโรย ลงไปตอนที่ความหวานได้ที่แล้วเพื่อที่จะ ทำให้พุทราเชื่อมนะคะ มีความเงาสวยขึ้น แล้วก็ปริมาณสัดส่วนน้ำตาลทราย ตามนี้นะคะ ก็จะทำให้พุทราจีนที่เราเชื่อมน่ะไม่ตกทรายนะคะ น้ำตาลที่เราเชื่อมจะไม่ตกเป็นเกล็ดทรายนะคะ ความหวานกำลังพอดีเลยค่ะ ป้ายุ้ยเปิดไฟกลางนะคะ เพื่อให้น้ำเดือดก่อน แล้วสำหรับน้ำที่เราใส่เนี่ย เราจะใส่น้ำแค่พอท่วมพุทรานะคะ ไม่ต้องมีสัดส่วนว่าพุทราเท่านั้นเท่านี้ กรัม เราจะต้องใส่น้ำเท่าไหร่ เราใส่แค่พอท่วมพุทรานะคะ แล้วเราใช้ไฟกลางน่ะให้น้ำเดือดก่อน คือเราจะ ต้ม ให้พุทรา สุกนะคะ สุกด้วยความร้อนก่อน แล้วก็เราสามารถที่ จะเชื่อมโดยใช้ ถ้าเราเชื่อมเยอะๆเนี่ย เราก็ต้องใช้ กระทะที่ใหญ่กว่านี้ เพราะว่าอย่าให้พุทราเยอะมันซ้อนกันจนหนาเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราเชื่อมเนี่ย มันเละง่าย เราจะใช้กระทะ หรือ ถ้าเราเชื่อมเยอะๆ เราก็ใช้หม้อเบอร์ใหญ่ๆนะคะ เชื่อมได้ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราเบาให้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วน้ำตาลที่เราเตรียมเอาไว้ที่เราแบ่ง2ช้อนโต๊ะออกไปแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ลงไปประมาณแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งเรากะเอาคร่าวๆนะคะ แล้วเราก็ให้ น้ำตาลละลาย การที่เราใส่น้ำตาลทรายแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ย เพื่อที่ว่า เราจะค่อยๆค่อยๆเชื่อมด้วย น้ำเชื่อมอ่อนๆ เพื่อให้น้ำตาลค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อพุทรา เพราะถ้าเราใส่ทั้งหมดเนี่ย ใส่น้ำตาลทั้งหมดลงไปน้ำเชื่อมมันจะข้นมันจะงวดไว แล้วมันจะรัดอยู่ที่ผิวของพุทรา มันจะไม่ค่อยซึม เข้าไปในเนื้อพุทรานะคะ ผ่านมาได้สัก 20 นาทีนะคะ จะให้เพื่อนๆสังเกตดู ลองดูน้ำเชื่อมดูนะคะ จะเห็นเลยว่าน้ำเชื่อมน่ะมันมีลักษณะข้นขึ้น คือน้ำเชื่อมมันงวดขึ้น และ ถ้าเพื่อนๆลองชิม เราจะรู้เลยว่ามันเป็นน้ำเชื่อมที่เป็นน้ำเชื่อมอ่อนๆ ไม่หวานมาก แล้วถ้าเราชิมไปที่เนื้อพุทราเนี่ย พุทราตัวพุทราเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวอ่อนๆ แต่ตอนนี้เราชิมไปเนี่ยเราจะได้รสหวาน หวานไม่มากนะคะ นั่นก็คือพุทรา ดูดน้ำตาลเข้าไป ซึ่งก็จะไม่หวานมาก เพราะว่าน้ำเชื่อม ตอนนี้มันเป็นน้ำเชื่อมอ่อนๆ และในเรื่องของเวลาเนี่ย ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆยึดติดนะคะ เพียงแต่ว่า มันจะบอกว่าคือมันใช้เวลาในการทำไม่นาน แต่ถ้าเราทำเยอะเนี่ย เวลามันก็อาจจะใช้มากขึ้น คืออยากให้สังเกตโดยการดูสีน้ำเชื่อม ลองชิมดู เรียนรู้จากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลที่เหลือลงไป แล้วก็เชื่อมต่อให้ เนื้อพุทรา ดูดน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ โดยที่เรายังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมค่ะ เวลาที่เราเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว น้ำเชื่อมมันงวดขึ้นแล้วพุทราเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะตักน้ำเชื่อมนะคะ ราดลงไปที่เนื้อพุทราเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่า ให้เนื้อพุทรา ได้ฉ่ำน้ำเชื่อมจะได้ดูแล้วไม่แห้งกระด้างนะคะ แล้วการที่ น้ำเชื่อมมันมีลักษณะข้นอย่างเงี้ย แล้วเราชิมที่เนื้อพุทราว่า เนื้อพุทราดูดน้ำตาล ไปมากพอที่เราต้องการหรือยังคือหวานพอตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หวานพอเนี่ย เราจะต้องคลายน้ำเชื่อม ด้วยน้ำเปล่าอย่างนี้นะคะคลายแค่ให้น้ำเชื่อมมันหลวม มันไม่ข้นก็พอค่ะเพราะว่าถ้าน้ำเชื่อมข้นๆนะคะ มันจะรัดอยู่ที่เปลือกของพุทราที่ผิวของเปลือกของพุทรา มันจะ ดูดเข้าในเนื้อเนี่ยยากนะคะ และถ้า มันงวดอีกแล้วเราดูแล้วว่ามันยังไม่หวานตามที่เราต้องการ เราก็จะคลายด้วยน้ำอย่างนี้นะคะจนกว่าจะหวานจนที่เราต้องการค่ะ น้ำเชื่อมก็งวดลงอีกแล้วแต่คราวนี้ ลองชิมดูแล้วว่าพุทราเนี่ยดูดน้ำตาลไปหวานตามที่เราต้องการแล้วคราวนี้มันน้ำเชื่อมมันงวดมาก เราก็ใส่ น้ำลงไปหน่อยนึงคลายให้น้ำเชื่อมมันอ่อนตัวหน่อยนึง แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลที่เราแบ่งเอาไว้ตอนแรก2ช้อนโต๊ะลงไปแล้วก็ให้น้ำตาลละลายให้น้ำเชื่อมมันงวด ขึ้นอีกหน่อยนึงเพื่อที่ว่ามันจะได้เคลือบ ตัวพุทราจีนนะคะให้สวยให้เงา ขึ้นค่ะ และน้ำตาลดูข้นงวดขนาดนี้ก็พอแล้วค่ะ หน้าตาดูสวยน่าทานมากเลยค่ะ เราลองมาผ่าดูเนื้อข้างในกันดีกว่านะคะ จะเห็นนะคะว่าเนื้อพุทราที่เราผ่าออกมาจะมีลักษณะฟู และเวลากิน จะรู้สึกเลยว่าเนื้อมันนุ่ม ชุ่มฉ่ำน้ำตาล และไม่หวานมากยังจะได้รสชาติอ่อนๆรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆของตัวพุทราจีน เราสามารถที่จะกินเป็นขนม หรือ จะทำน้ำแข็งใส หรือจะกินกับไอศครีมก็กำลังอร่อยพอดีนะคะ ดูแล้วไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ อยากชวนเพื่อนๆมาทำกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของป้ายุ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ